กลับมากันต่อนะคะคุณผู้ชมค่ะช่วงนี้อยู่กับผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร เอ็น เค นะคะดูแลสุขภาพของคุณให้แข็งแรงนะคะแล้วก็ช่วยกระตุ้นในเรื่องของการเขาเรียกว่าระบบภูมิคุ้มกันนะคะการผลิตสเต็มเซลล์นะคะใครที่ป่วยบ่อยนะคะมีปัญหาเรื่องสุขภาพบ่อยๆนะคะก็เบาหวานความดันโรคปอดรูมาตอยด์ลองทานตัวนี้ดูบ้างเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารมีสารสกัดจากธรรมชาติก็คือพลูคาวและก็เคอร์ซิตินนะคะคุณผู้ชมนะคะช่วยลดช่วยหยุดการขยายตัวของเซลล์ร้ายนั่นเองคุณผู้ชมนะคะหนึ่งกล่องมีหกสิบแคปซูลทานเช้ากับเย็นครั้งละหนึ่งเม็ดนะคะราคากล่องละ สองพันห้าร้อย บาทซื้อสองกล่อง สี่พันห้าร้อย บาทลดไปแล้วห้าร้อยบาทเนาะ ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด เก้า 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 หกนั่นเองค่ะนะคะ เป็กกี้ศรีธัญญานะคะตลกชื่อดังนะคะแล้วก็เป็นนักร้องมากความสามารถนะคะ แคปชั่นแรงเปรียบแฟนเก่าเป็นนรกนะคะอุตายก็ยังไปแซะเขาไม่เลิกเนาะ เรียกว่าสวยรวยเก่งนะคะเออสำหรับเป็กกี้ศรีธัญญานะคุณผู้ชมนะคะ ในเรื่องของการทำงงทำงานเธอก็ทำเก่งนะคะ แล้วก็เป็นคนที่มีความสามารถหลากหลายนะคะอืมนะคะล่าสุดสาวเป็กกี้ยังได้โพสต์คลิปตัวเองนั่งสวยๆนะคะนั่งโพสท่าเฉยๆพร้อมแคปชั่น นะคะที่ทำเอาหลายคนไปคอมเมนต์กันแบบรัวๆว่าเก็บแฟนเก่าไว้ในใจเก็บแฟนใหม่ไว้ในอกเพราะว่าสวรรค์อยู่ในอกนรกอยู่ในใจนะคะหลายคนก็เข้าไปคอมเมนต์แห่ชมว่าสวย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 นะคะคำว่าสวยถ้าชมหลายทีมันน่ากลัวนะคะคนบันเทิงและแฟนๆก็แห่กันลงโฟกัสแคปชั่นแซ่บๆอาทิทำสวย สวยคำเดียวสั้นๆแคปชั่นไฟลุกมากนะคะอืมนะคะ เออแล้วทำไมแฟนแฟนเก่าเธอไปเขาไปเปิดตัวแฟนใหม่แล้วเหรอ อ๋อเหรอคะเอานะเขาก็เลิกกันแล้วเขาก็มีสิทธิ์ที่จะเปิดตัวมันก็เป็นสิทธิ์ส่วนตัวของเขานะคะ หายหน้าหายตาไปนานสำหรับนะคะน้องคนนี้ก็สวยเหมือนกันนะคะสำหรับซาร่าคาซิงกินีนะคะแจงลงภาพนะคะท้องกับแฟนหนุ่มต่างชาติฮะ ท้องอีกแล้วเหรอ ภาพเก่าใช่ไหมกูตกใจ อ๋อภาพเก่า ลงกับใครอะน้องคนที่โดนในฟอเร็กหรือเปล่า อ๋อที่เป็นรัสเซียไหม อ๋อแฟนอ๋อภาพแม่ตกใจลูกแม่ตกใจขอโทษด้วย แม่ตกใจ <laughs> แม่ตกใจแม่ตกใจ เรียกได้ว่าเป็นประเด็นร้อนนะคะเมื่อซาร่าคาซิงกินี่นะคะต้องออกมาโพสต์นะคะแจงหลังลงภาพตั้งครรภ์กับแฟนหนุ่มชาวต่างชาติซึ่งบางบ้างก็คาดว่า เอ่อหลอกกันเล่นหรือเปล่าอืมเพราะว่าเป็นวันโกหกวันนี้เป็นเป็น April Fool Day ใช่ไหม เป็นวันโกหกนะคะคุณพูดอะไรก็แล้วแต่ไม่เป็นความจริงนะคะ ล่าสุดนะคะเธอออกมาแจ้งว่าจากรูปโพสต์ด้านล่างนั้นเนี่ยเป็นประเด็นถกเถียงกันนะคะด่าทอกันว่าด้วยเรื่องซาร่าท้องนะคะเออนะคะ แต่ลำบากเดือดร้อนคนอื่นเป็นมดลูกของซาร่าแต่ลำบากเดือดร้อนคนอื่นโอเคค่ะเรามันตัวอะไรนะเรามันตัวมันอะไรอะ ตัวมันตัวมัมเหรอ ตัว มารดาตัวคลอดบุตรนะคะตัวแม่พันธุ์นะคะท้องที่ไรคนอื่นก็ด่ากันเกลียวเกี้ยวกราดแต่กันยกใหญ่ทำให้เราตั้งคำถามว่าการท้องของซาร่ามันผิดต่อสังคมหรือเป็นภัยต่อสังคมหรือไม่ไม่ผิดค่ะลูกอิจฉาค่ะเพราะแฟนหนูหล่อทุกคนค่ะลูก แม่ไม่อิจฉาเลยค่ะ นะคะหนูทำบุญมาดีค่ะลูกหนูได้แต่ผู้ชายหล่อๆไม่ ไม่เหมือนคุณแม่ค่ะกินผีกินสางตลอดค่ะนะคะ ท้องก็ต้องซาราลูกก็ลูกซารานะคะเลี้ยงก็เลี้ยงเองนะคะไม่ได้ลำบากใครข้างบ้านมาช่วยเลี้ยงนะคะช่วยช่วยส่งเสียหรือเปล่านะคะท้องกับแฟนกับสามีค่ะคนที่เคยรักคนที่เคยคบกันจริงจังไม่ได้ไปแย่งสามีใครไม่ได้ไปเป็นเมียน้อยใครนะวันนั้นทุกอย่างเกิดขึ้นด้วยความรักเพราะวันหนึ่งความสัมพันธ์มันจบทำให้เราเนี่ยต้องหาคนผิดหรือโทษอ่าอ่าต้องคือต้องโทษฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งความผิดความเป็นผัวเมียมันต้องตัดขาดกันได้ค่ะแต่ความเป็นพ่อแม่ของลูกมันคงไปอยู่ไปอยู่กันตลอดชีวิตนะคะเราก็แค่ทำหน้าที่ของของการเป็นพ่อแม่นะคะของเด็กที่ดีที่สุดนะคะมันคือผลผลิตจากคนที่สองผู้ชายที่มีลูกมีอะไรมีหลานมาเอออะไรก็เรื่องของเธอแล้วกันนะคะเธอก็พูดไปของเธอเธอท้องได้อะรันเธอเข้าใจไหมว่าตอนนั้นเขามีความรักนะคะ มีความรักเธอก็ท้องได้แต่คุณแม่อย่างแม่เต๋าเนี่ยท้องไม่ได้ไง เพราะว่ามดลูกเนี่ยมีปัญหา ไม่สามารถจะมีมดลูกได้นะคะเขาก็สวยเขาก็มีสิทธิ์ที่จะมีท้องมีน้องได้แล้วเขาก็เลี้ยงดูได้เลี้ยงด้วยตนเองไม่ได้ไปเดือดร้อนใครนะคุณผู้ชมค่ะก็อย่าไปว่าน้องเขาเพราะว่าน้องซาร่านี่สวยมากนะคะรู้สึกว่าแฟนเขาจะโดนเรื่อง ฟอเร็กซ์นะรันเนาะ คนที่เป็นสิงคโปร์นั่นก็หล่อนะ คนนั้นก็หล่อมากเลยนะคะก็จะมีไม้พิรัตเนาะแล้วก็ในแบบรัสเซียเนาะคนนั้นเนาะเออนะคะ แล้วก็น้องเนี่ยดาเรียวยังเนาะ ดาเรียวยัง เออเขาเป็นคนสวยเขาเลือกได้อย่างพวกเราเราเลือกไม่ได้ไงเราก็ต้องกินแว้นไปก่อนนะครับกินแว้นกินเอ่อผู้ชายธรรมดาธรรมดาไปนะคะ แม่ไม่มีสิทธิ์เลือก อ่ะเดี๋ยวพักกันสักครู่หนึ่งก่อนนะคะช่วงนี้ต้องขอขอบคุณผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร เอ็น เค อย่างที่พี่เต๋าบอกนะฮะดูแลสุขภาพของคุณนะคะตัวนี้เนี่ยนะคะจะไปกระตุ้นการผลิตเซลล์ต่างๆให้แข็งแรงนะคะร่างกายอ่อนแอเซลล์ก็อ่อนแอเสื่อมสภาพไปตามกาลเวลา มีพลูคาวและเคอร์ซิตินนะคะทำให้เซลล์ของเรากลับมามีกำลังวังชา ต่อสู้กับโรคภัยไข้เจ็บได้ ใครที่ป่วยบ่อยนะคะทานยาบ่อย เป็นเบาหวานความดันรูมาตอยด์โรคปอด ตัวนี้ลองทานดูนะคะหนึ่งกล่องมี หกสิบ แคปซูลทานเช้ากับเย็นครั้งละ หนึ่ง เม็ดราคากล่องละ สองพันห้าร้อย บาท ซื้อ สอง กล่อง สี่พันห้าร้อย บาท ลดไป ห้าร้อย บาท ในราคาเพียง สี่พันห้าร้อย บาท ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด เก้า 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 หก พักสักครู่ค่ะ
ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะฮะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะคลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ